สิบแปดบวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่ามาอะไรนะมันสัญญาณไม่ค่อยดีจริง
โอนตังค์ให้หน่อยอีดอก มีหน้ามึงสีดอก
ๆมันสัญญาณเป็นที่อะไรอีกวะ
จริงหน้ามึงอีดอกเร็วๆอีโน
สัญญาณมันไม่ดีอีเหี้ยมึงพูดอะไร
นก
มึงต้องการอะไรมึงพูดมึงพิมพ์มาดีกว่าแชมป์
นก นกมึงอย่าทำร้ายน้องมึงอย่าแกล้งน้องอีดอก
อีเหี้ย เอ เอส มันไม่ค่อยดีจริงๆแล้วกูเชื่อเลย
มึงไม่ไอ้เอ็นะอีดอกมันเป็นที่มึงแหละมึงอ่ะ นก
อะไร
นกกูมาอ้อนวอนมึงมาพูดไม่มีเงินในบัญชีมึงก็จะความหมายกูปะเสด็จพี่คะอีสัตว์นะคะ
มานวดตีนก่อน
นกกูจะไปนวดตีมึงทำไมเนี่ยอีดอกกูต้องรีบโอนให้เขา
กูอยากกูชอบให้คนเกาตีน
นกมึงก็อีดอกมึงเกาตีนไปก่อนสีดอก
เอางั้นไม่เกาใช่ไหม
นกเดี๋ยวกูเกาให้อีดอก
โอเค
โอ้สองพันก็กูบอกสองพันอีดอกกูบอกแล้วแต่เมื่อวานแล้วนะ
ร้อยละร้อยละห้าสิบนะดอกอะ
มันจะมารอแล้วแค่สิมันอีดอกกูให้คืนเลย
โอเคงั้น สัญญาณหาย
ขวานได้ อีดอก อีน้อง
เกา
อีน้อง อีดอก
กูชอบ
โอ๊ย
กูชอบทำอีก กูชอบเวลามึงตอนเจ็บปวดมาก โอเคกู
อีตา
กูพอ
โอ๊ยกูได้
โอเคโอเค กูมีความสุข โอเค เดี๋ยวโอนให้